สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ ช่วง เย็นๆครับ มาปลูกต้นพริกนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าแล้งนะครับเพื่อนๆเลยเลยทดลองมาปลูกดูนะครับพริกปลูกพริกครับเพื่อนๆก็ พริกจินดานะครับเพื่อนๆก็ ทำการขุดหลุมนะครับเพื่อนๆครับ หลังจากที่เมื่อเช้านี้ก็ได้ทำการ ตัดหญ้านะครับ ตัดต้นข้าวนะครับ นี่เป็นนาข้าวนะครับเพื่อนๆก็เลยลองมาปลูกดูนะครับพริกนะครับ มาปลูกแล้วมันจะเผ็ดไหมครับเพื่อนๆถ้าปลูกไม่เผ็ดนี่ก็ไม่ต้องปลูกแล้วครับเพื่อนๆ ก็ขุดหลุมนะครับเพื่อนๆ ก็จะ ใส่ หลุมละสองต้นนะครับเพื่อนๆ ขุดเรียบร้อยแล้วก็เป็นแบบสลับฟันปลานะครับเพื่อนๆ สี่ถุงนี้ก็ได้ประมาณ ยี่สิบเจ็ดหลุมนะครับเพื่อนๆ แบ่งออกมา ถุงละสองต้นนะครับเพื่อนๆ ก็จะปลูกไขว้กันนะครับเพื่อนๆสลับฟันปลานะครับเพื่อนๆ อุปกรณ์ก็มีเสียมนะครับเพื่อนๆเสียมแล้วก็ไม้วัดนะครับเพื่อนๆก็จะปลูกยาวไปนู่นเลยครับเพื่อนๆไม่ทราบว่าจะประมาณกี่ต้นนะครับจะรอดหรือเปล่านะครับเพื่อนๆก็อะไรก็ไม่สำคัญสู้น้ำนะครับ น้ำสำคัญที่สุดนะครับเพื่อนๆ สองต้นนะครับ สลับ ไขว้กันไปนะครับเพื่อนๆ ก็ ดินก็ ก็แข็งนะครับดินเชิงแข็งเลยครับ ก็ ไปหาซื้อนะครับ ตาม ร้านขายต้นไม้นะครับเพื่อนๆ เพาะนี่คงจะ ไม่ไหวนะครับรอไม่ไหวครับ ก็เลย ซื้อมานะครับ ก็ขุดไม่ลึกนะครับเพื่อนๆขุด กว้างๆเอานะครับ เพราะว่าพริกนี่ก็ น่าจะ ปลูกง่ายอยู่นะครับเพื่อนๆ หลุมละ สองต้นนะครับเพื่อนๆ ตรงกลางนี้ก็ ใช้เชือกฟางขึงไว้นะครับเพื่อนๆ เพื่อ จะได้ขุดร่องตรงกลางไว้นะครับเพื่อนๆ เราก็จะสูบน้ำนะครับ ให้ มีความชุ่มชื้นนะครับ ตรงกลางนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ หลังจากปลูกเสร็จนะครับก็ มารดน้ำก่อนนะครับเพื่อนๆ เบื้องต้นก่อนครับ รดน้ำไป ทุกต้นนะครับเพื่อนๆ อากาศ กำลังดีนะครับไม่ไม่ร้อน นะครับไม่ร้อน จนเกินไปนะครับเพื่อนๆ ช่วงเย็นๆครับ รดน้ำ ใส่ทุกต้นนะครับเพื่อนๆหลังจากนั้นเราก็จะ นำฟางนะครับหลังจากที่เรารดน้ำเสร็จนะครับเราจะนำฟางมา มาไว้รอบๆโคนต้นนะครับต้นพริกนะครับเพื่อนๆเพื่อให้ มีความชุ่มชื้นนะครับ ตอนเช้านะครับ มีน้ำค้างนะครับก็จะมา เกาะที่รอบๆกองฟางนะครับเพื่อนๆ ทำให้ต้นไม้ของเรานะครับ มีความชุ่มชื้นนะครับตลอดเวลานะครับเพื่อนๆ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ